ยินดีต้อนรับกลับมา ที่นี่คือพื้นที่ของพลังบวก ความสงบ และหัวใจที่เป็นอิสระ ขอให้เสียงนี้อยู่กับคุณอย่างอ่อนโยนเสมอ หากคุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ แปลว่าคุณไม่ได้บังเอิญมา ตอนนี้ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งนั้น แค่ วางทุกอย่างลงชั่วคราว แล้วอยู่ตรงนี้ กับเสียงของฉัน หายใจเข้า ลึกๆและค่อยๆผ่อนลมหายใจออก คุณปลอดภัยแล้ว ไม่ว่าทั้งวันของคุณจะผ่านอะไรมาบ้าง ไม่ว่าคุณจะเหนื่อย สับสน หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไปไม่ถึงไหน ขอให้คุณรู้ไว้หนึ่งอย่าง คุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่กำลังเดินกลับมาหาตัวเอง ตอนนี้ร่างกายของคุณไม่ต้องพยายามอีกต่อไป หัวใจของคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร คุณมีคุณค่า เพียงเพราะคุณมีลมหายใจอยู่ตรงนี้ และจักรวาลก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของคุณในทุกวินาที ขอให้คุณค่อยๆพูดกับตัวเองในใจ ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็น ฉันคู่ควรกับความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความสงบ ทุกสิ่งที่ดีกำลังเคลื่อนเข้ามาหาฉัน อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องรีบเชื่อ แค่ปล่อยให้คำเหล่านี้ ไหลผ่านหัวใจของคุณ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พลังที่คุณส่งออกไป จะอ่อนโยน จะชัดเจน และจะตรงกับสิ่งที่คุณปรารถนา โอกาส ผู้คน คำตอบ และความบังเอิญที่สวยงาม จะค่อยๆปรากฏในจังหวะที่เหมาะสมกับคุณ หากนี่คือเวลากลางคืน ขอให้ร่างกายคุณพักผ่อนอย่างลึกซึ้ง และหลับไปพร้อมกับความรู้สึกว่า ทุกอย่างกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี หากนี่คือเวลาเช้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่เบา ชัด และเต็มไปด้วยสัญญาณดีๆ ที่จักรวาลส่งมาให้คุณ ไม่ว่าคุณจะกลับมาฟังเสียงนี้กี่ครั้ง ขอให้คุณจำไว้เสมอ ที่นี่คือที่พักใจของคุณ และคุณสามารถกลับมาได้ ทุกวัน ฉันอยู่ตรงนี้ และคุณไม่ได้เดินเพียงลำพัง